สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาด้วยนะครับผม
วันนี้เฮามาปามาแอ่วสาขาเชียงใหม่นะครับผม สวัสดีอ้ายทุกท่านเลยเนาะ วันนี้เฮามาแอ่วสาขาเชียงใหม่กันดีกว่า ว่าวันนี้มันจะมีอะหยังพ่อง สิ้นเดือน เข้ามานะครับผม โซนแรกเลยนะครับ ผมว่าในโซนของไททัน ทั้งสองตัวเลยนะครับ ในโซนของโต๊ะเคาน์เตอร์ แล้วก็โต๊ะเลื่อยวงเดือนเนาะ ครับผม เข้ามาเลยครับผม สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนของ Milwaukee นะครับผม
เรามาต่อนะครับผม วันนี้มิวเฮาก็มีหมดเลยนะครับ ในทั้งซีรีส์ M12 M18 เนาะ มีครบๆ เลย เดี๋ยวถ้าอ้ายคนไหนอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมเปิดให้อ้ายผ่อเลยนะครับผม มิวนะครับผม ตอนนี้แน่ ถอยหลังไปทำหน่อย ก็จะเห็นนะครับผม เปิ้นก็จัดเซตโปรมานะครับ ห้าเซตด้วยกันเนาะ จะมาในส่วนของเซตไฟฉาย เซตตัวคูณนะครับผม และสุดท้ายเลยอย่างเด็ด MX Series เปิ้นก็จัดมานะครับผม นี่ MX Series นะครับผม นี่เลย มีหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าเนาะ กล่อง แพ็คเอาท์ต่างๆ ชุดเซตก็มีนะครับผม เซตสว่านนี่ยังพอเหลือนะครับ สองคู่นี้ FPD 3 FID 3 นะครับผม มีหมดเลยนะครับผม นี่เซตใหม่ของก็มาแล้ว นี่ เซตใหม่นะครับผม ชุดไฟฉายเนาะ ชุดโบลเวอร์ ชุดเป่าก็มีนะครับผม นี่เลย ตรงใหม่นิดหน่อย ชุดแพ็คเอาท์แบบแขวนก็มีนะครับผม แพ็คเอาท์แบบแขวนก็มี แบบกล่องก็มีนะครับผม เนี่ยกล่องเล็กกล่องใหญ่ คูลเลอร์นะครับ มีหมดเลยนะครับผม แอคเซสซอรี่ก็มีนะครับผม แอคเซสซอรี่ก็มีนะครับผม นี่เลย เต็มนี่เลย เต็มนี่เลย แล้วเราก็เข้ามาอีกห้องหนึ่ง
ครับผม
เข้ามา
มาห้องไหนครับ อันนี้ครับผม
นี่ไมค์กีตาร์นะครับผม นึกว่ายานอวกาศนะครับผม
ครับผม
นี่เลย ครัวแบบจุกๆ เลยนะครับผม ครับผม ไม่ว่าจะเป็นในโซนของ 12 18 แอคเซสซอรี่ 40 โวลต์ มีหมดเลย นี่ตั้งโชว์ก็มีในส่วนของ LB 1200 นะครับผม แล้วก็ LS 1019 ก็มีนะครับ อุปกรณ์การเกษตร 12 18 มีหมดเลย เฮโจแพนดูนะครับผม
ครับผม มีตัวนี้ลดราคาพิเศษอยู่นะครับผม
นี่ราคาพิเศษเฉพาะอ้ายๆ คนเจียงใหม่เท่านั้นนะครับ
ครับผม
คนเจียงใหม่เท่านั้นครับ สำหรับสาขา iTOOLMART สาขาเชียงใหม่นะครับผม นี่เลย นี่อีกอันหนึ่งนี่ TD 173เฉพาะสาขาเชียงใหม่นะครับผมนี่ของดีของดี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 นี่
เยี่ยมดอก
ในโซนของมีสายกับนี่นะครับผมโซนของมีสายกับมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในโซนของ Makita นะครับผมและกับโซน Makita MT ตรงนี้เลย ของโคตรเด็ดนะครับผมสาขาเชียงใหม่
ครับผม เพียบเลยนะครับผม
นะครับผม นี่กับมีไอโจนี่สาขาเชียงใหม่ครับสต็อกแน่นๆเลยนะครับผมชุดแบต12
ครับผม
18 40ก็มี
ครับผม
เซตมากันเต็มเลยไอโจ
ครับผม
นี่เลย
ไปกันต่อครับผม
ไปกันต่อ
อะไรเอามาอยู่โซนอย่างครับอันนี้ครับ
เบอร์เทิลนะครับผมเป็นเสื้อพัดลมนะครับผม
เสื้อพัดลมนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวถ้าไอ้คนใด สำหรับสาขาเชียงใหม่เนาะเรามีให้ไอ้ลองทุกตัวเลยไม่ว่าเป็นในส่วนของแขนสั้นแขนยาวแบบนี้เลย ไอ้ที่อยู่เชียงใหม่เนาะสามารถเข้ามาลองได้เลยนะครับแขนสั้นแขนยาวเล็กๆน้อยๆเข้ามาได้เลยนะครับผม ไปกันต่อ นี่เป็นโซนหน้าร้านนะครับกับมีในโซนของเวสเซลนะครับผม เวสเซลของมีเยอะเลยเส้นซอก็มีเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้เลยซันแฟลกนี่ของดีเลยนะครับผมอยากให้ที่อยู่เชียงใหม่เนาะไอ้ช่างทุกคนที่อยู่เชียงใหม่หรือไอ้คนไหนที่ทำงาน DIY กันลองเข้ามาดูที่ของที่สาขาเชียงใหม่ได้นะครับ
ครับอันนี้ครับอันนี้คืออย่างครับผม
นี่อันนี้อาชีวิตนะครับผมจะมีหลาย product มากเลยนะครับตัวนี้เป็นในส่วนของซาตินแม็กเนาะ แล้วก็มีน้ำยาสีเนื้อไม้น้ำยา นะครับผม ครับผมนี่แล้วก็ตรงมาอีกหน่อยค่ะเป็น WD40 มีหมดทุกงานเลยนะครับอเนกประสงค์ทำความ ฝาแดง หล่อลื่นฝาเหลืองทำความสะอาดนะครับจำแค่นี้เลยนะครับผมนี่ ของมาทาน่าก็มีนะครับผมไม่ว่าเป็นในส่วนของดอกเนาะดอกเคลือบไทเทเนียมเนาะจริงๆเขามีดอกหลายแบรนด์เลยไม่ว่าเป็นในส่วนของมิวไมกิต้า บอสดีวอลแล้วก็เด็ดๆกับเป็นนี้เลยมอนทาน่านี่เลยนะครับผมจอไม้จอเหล็กมีหมดเลยนะครับเคาน์เตอร์ซิงค์ หัวไขควงมีหมดเลยนะครับผมเนี่ยและตั้งรุ่ม
อ่า
ของลดราคาเฉพาะสาขาเชียงใหม่เท่านั้นนะครับผม
ครับผมชุดลูกบล็อก ครับผม ไม่ว่าจะอู้หรือยังก็เข้ามาดูได้เลยครับ
ครับผมสีเงินสีดำมีหมดเลยและนี่ของดีของ นี่นะครับผมจาก ECA เหลือสุดท้ายไอเซตแล้วนะครับผม 3,200 นะครับ ตรงมาอีกนะครับผมก็จะมีในส่วนของ งานเลเซอร์วัดระยะเนาะแล้วก็เลเซอร์แนวเส้นนะครับกับมีของ Bosch ไว้ accessory มีเต็มเลยนะครับผม
อืม
นี่ ตรงมาอีกอันนึงด้านข้างนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของ สว่านโรตารี่นะครับได้กับหินเจียเนาะบอสมันมีเขามีเกือบทุกโมเดลเลยนะครับผม เกือบทุกโมเดลเลยไออยากให้ท่านไหนที่ใจอยู่กับ ยังมีเพิ่มสามารถมาดูได้นะครับมีเกือบทุกโมเดลเลย บอสนะครับผมมีหมดเลยนะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ 12 18 สายนะครับมีหมดเลยนะครับไม่ว่าเป็นในสกัดตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลยนะครับผมนี่สังเกตงานสีเขียวเขาก็มีนะครับนี่
ครับ แต่งพุ่มนะครับผม
บอสโมเดลใหม่นะครับผมนี่บอสการ์เด้นเนาะที่แล้วก็ในส่วนของคาตันย่าเขาก็มีนะครับผม
ครับผม
เริ่มมาอีกหน่อย Principal Tool นะครับผมอุปกรณ์ต่อเชื่อมสำหรับในส่วนของเลื่อยชักเนาะนี่เขาก็มีไม่ว่าจะเป็นเกียงเนาะ หัวคัดแบบพลาสติกแล้วก็แบบใยเหล็กเนาะมีหมดเลยนะครับผม โอ้เอายินดีต้อนรับสู่โซนนี้นะครับ
สวัสดีครับไอ้คมสันครับผม
อ๋อสวัสดีครับไอ้คมสารสวัสดีครับผมนี่ เอามาดูต่อไปครับของดีนะครับผมยกมาให้คนเชียงใหม่ได้ใจเนาะ King Sport นะครับผมกระดาษทรายอย่างดีนะครับ5นิ้วนะครับผมใส่ได้ทุกแบรนด์เลยของดีต้องมาลองกันที่เชียงใหม่นะครับผม King Sport นะครับมีหมดเลยไม่เป็นระยะละเอียดมีขึ้นหมดเลยนะครับผม โหโซนนี้ขวาหน้าขนาด นี่ดูนี่เปิดมาฟอยเพิดนะครับผมเพิดแล้วก็ฟอยในส่วนของตะไบและ
ครับ
ใบเลื่อยวงเดือนเนาะมีกันครบๆแบบนี้เลยครัวโคตรน่าใจโจอยากให้ทุกคนเข้ามาพอกัน
แม่นอยากให้เข้ามาดูครับผม
แม่นนี่ก็เป็นคานิเป๊กเนาะในส่วนของครีมเนี่ยต้องยกขึ้นแบรนด์นี้มาเลยนะครับผมดีจากเยอรมัน
ครับ
เดินมามีเลนส์สไตล์ก็มีไอ้โจนี่
อ่าเนาะ
ด
เพียบครับผม
อกสกัด
นะ
ดอกโรตารี่ก้านต่างๆเนาะไม่ว่าเป็น SDS Plus SDS Max มีหมดเลย ดูหัวแต่ละอันเพื่อนทำเอาไว้แยกย่อย ละเอียดมากไอ้โจ
ครับผม
วิล่าเขาก็มีนะครับผมตอนนี้ครัวเข้า แน่นๆเลยนะครับจะได้กับเพื่อให้หลายๆท่านเข้ามาดูห้องนะครับผมตัวนี้ก็มีตั้งแต่เทนทูเนาะมีหมดเลยนะครับ VDE ยังก็มีหมดเลยนะครับ
ครับผม
นี่ประมาณนึงสำหรับสายดื่มยังเฮาไว้โจ
ครับ
นี่มาแล้วนะครับผม
จะอี้ต้องมีติดตัวกันทุกคนนะครับสำหรับช่าง
นี่ดูครัว แน่นๆนะครับผม
แน่นๆจุกๆนะครับผม
เยอะขนาดนี้ลองให้ไอ้มาซื้ออยู่นะครับผม เข้ามากันนะนี่
อันนี้ครับอันนี้ครับอันนี้คืออย่างครับผมเนี่ย
ครับผม นี่อันนี้เป็นชุด พิเศษนะครับจากวิล่าเนาะไอ้โจคือปีหนึ่งมันจะทำออกมาคอลเลกชันหนึ่งวันนี้มันจะทำออกมานะครับตัวนี้เป็น VDE เนาะครัวมีมากเลยนะครับผมชุดดอกนะครับผมชุดดอกมีหมดเลยนะครับชุดเล็กชุดใหญ่เนาะนี่ชุดเล็กประมาณนี้
อ่าครับผม
ชุดใหญ่ประมาณนี้โจ
ถ้าเซตไปอีเป็นราคาเท่าไหร่ครับอันนี้ครับ
ครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเช็คราคาให้สักครู่นะครับผมนี่เช็คกันสดๆเลยทุกตัวสามารถทำเอาได้เลยนะครับ
รอสักครู่นะครับผม
ชุดนี้อยู่840 บาทเองนะครับ840 บาทเดี๋ยวเรามาดูชุด VDE ตัวนี้ดีกว่า ชุด VDE ตัวนี้น่าจะราคาดีเลย VDE ตัวนี้เพียงแค่910 บาทนะครับเปลี่ยนหัวได้นี่มี3ดอก
เอา
เปลี่ยนได้เลย
ไอ้ช่างไฟนี่ชอบนะครับกันไฟเลยนะครับเนี่ยครับ
ถูกใจนะครับ VDE นะครับผม
ครับผมของแท้แน่นอนครับ
ของเท่แน่นอนนี่ต่อมาซาต้า เป็น hand tool เนาะในส่วนของ ให้ช่างยนต์หลายๆท่านเนาะให้โจเนาะนี่เลย
ครับผม ของ
ของดีตัวที่ก็แกกแหวนข้ามบัตรตายแหวนข้ามก็แกกมีหมดเลยนะครับนี่
ครับผม
ประแจปอนกับมีโจ
ครับผม
ตั้งแต่ตัวเล็กถึงตัวใหญ่เลยนะครับมีแค่หมดเลย ชุดลูกบล็อกชุดอะไรอย่างต่างๆมีหมดเลยโจ นี่เลย แบรนด์ เท่ากับใน แบรนด์ของร้านiTOOLMartเนาะเขากันเน้นในเรื่องของซาต้านะครับในส่วนของ hand tool ของดีมีคุณภาพเนาะมีรับประกัน lifetime warranty นะครับอยากให้ ไอ้หลายๆท่านลองเปิดใจดูนะครับหรือให้ท่านใดอยากจะมาลองยุคมาลองกำได้ที่สาขาเชียงใหม่เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าiTOOLMartสาขาเชียงใหม่เนาะนี่เลย ในส่วนของครีมก็มีนะครับ VDE ก็มีนะครับธรรมดาก็มี
ครับผม นี่ บอกว่าจะช่างยนต์ช่างไฟ
เอา
ช่างอะไรอย่างก็ได้เข้ามาได้หมดเลยครับผม
แม่
อันนี้คืออย่างครับอันนี้
นี่ตู้เครื่องมือนะครับตู้เครื่องมือตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับผมตู้เปล่าเนาะ จะเป็นตู้เปล่าประมาณ5ชั้นนะครับผมมีฮื้อหมดเลยนะครับผม ในกล่องพวกนี้เนาะไอ้โจเราสามารถ
ครับผม
ซื้อกล่องเส้นประมาณนี้ไอ้โจ
ไหนครับ
ซื้อแบบนี้ แล้วก็เอาใส่แบบนี้ได้เลย ซึ่งตั้งในมันก็จะมีถาดกำนะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ
โอ้ โอ้สุดยอดครับผม
เราไม่ต้องมานั่งตัดโฟมตัดอะไรอย่างนะครับเอาแค่ ซื้อชุดนี้นะครับผมจะได้นะครับลองแกงพอเลยนะโจ
ได้เลยครับผมอันนี้
ของดีแบบนี้นี่ ในแพ็กเกจเพื่อนก็แถมมาแบบนี้นะครับผมซึ่งสังเกต แบบนี้เลย
อ่า จับล็อกพอดี
นี่เอาใส่แบบนี้เลย เอามาต้องมา หาโฟมมาตัดอย่างต่างๆเนาะเอากับใส่แบบนี้ได้เลย ช่อง1 3ชั้นนะครับผมของดีแบบนี้หรือจะ ซื้อในส่วนของที่มาตู้พร้อมตัวเครื่องมือกับมีนะครับผมเซ็ตเริ่มต้นประมาณ60,000นะครับราคาดี แลกกับประกันตลอดอายุการใช้งานเนาะเหมือนเราซื้อประกันเลย
ครับผม
แถมจำชิ้นงานกลับมานะโจนี่เลย
ครับผม
แถมจำชิ้นงานนะครับผม
ครับผม สำหรับช่างทั่วๆไปนะครับ
ช่างไม้ช่างอย่างไรโจเนาะงาน DIY เล็กๆน้อยเล็กๆน้อยๆเข้ามุมนะครับต่อไม้ตัวนี้ก็แจ่มเลย
ครับผม
โซนนี้นะ
ตอนนี้ทำไมโซนอย่างครับอันนี้ครับ
โซนปั๊มลมครับไอ้โจนี่เลยโซนปั๊มลมก็จะมีเนี่ยตอนนี้ฝั่งนี้ก็จะมีอยู่2แบรนด์ด้วยกันนะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
ด้านซ้ายเป็นแบรนด์เจ็ตเนาะ
ครับผมแบนเจ็ตนะครับ
ราคาย่อมเยา ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เนาะเจ็ตนี้เลยนะครับมีทั้งโรตารี่
ครับผม
oil free สายพานมีหมดเลยนะครับผม
ครับผม
ขันมาทางซ้ายเนี่ยโจ ด้านซ้ายก็เป็นแบรนด์ของไทเกอร์นะโจนี่เลยมีหมดเลยสีส้มๆนะครับ
อ่า ครับผม
มีทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าเป็นสายพานนี่ไอ้โจถังใหญ่ๆแบบนี้เลย
อ่า
สายพาน oil free ก็มีไอ้โจ
ครับผมนี่ครับผม
ถัง100 ลิตรเนาะ oil free โรตารี่ก็มี
ครับผม เอา
นี่เลย
เป่ากันจุกๆไปเลย
แมนสำหรับ
ครับผม
ให้ช่างไม้คนใดเนาะก็แนะนำเลย ช่างไม้ช่างสีช่างทั่วไป อยาก
ครับผม
ให้หลาย ๆ ท่านเข้ามาดูที่สาขาเชียงใหม่ หรือว่าใครแวะผ่านไปผ่านมาเข้ามาขอได้นะครับผมสว่านแห้งครับก็มีนะครับผมไม่ว่าตัวเล็ก
ครับผม
T13 จนถึงตัวใหญ่เลยนะครับจับดอกขนาดนิ้วมีแบบมีหมดเลยจับดอกขนาด 19 มิลเนาะ
ครับผม
T13 16 ตัวใหญ่มีหมดเลยนะครับผม
โอ้ ไข่เปิดหงกึ่งนะครับสามารถเข้ามาดูได้เลยครับผม
หรือว่าให้ท่านใดมีช็อปอยากซื้อติดตัวไว้กันแนะนำเลยนะครับผม
ครับผม
นี่
อันนี้ครับ
อุปกรณ์ใหม่จากเคียวเซล่านะครับผมมีคือ
ครับ
เฉพาะสาขาเชียงใหม่นะให้หลาย ๆ ท่านได้มาลองตรงนี้เลยนะครับผม
ครับผม
ชุดหินเจียเรื่องวงเดือน ไขควงกระแทกนะครับผม เรชาร์จ ชุดบล็อกโบเวอร์นะครับผมให้หลาย
ครับผม
ๆ ท่านลองเข้ามาใช้งานได้เลยสาขาเชียงใหม่มีให้ลองทุกโมเดลนะครับผมจริงๆจะมีไขควงอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมตอนนี้กำลังการรีวิวอยู่
อ่า
ให้เข้ามาขอได้เลย มาเล่นมากำมาเปิดสวิตช์ที่สักหน่อยก็ได้นะ
ครับผม
เข้ามาเปิดสวิตช์ดูนะครับผม
อืม
แล้วก็
มาตั้งใดต่อครับอันนี้ครับ
นี่รับสำหรับสายเหลืองนะครับผมสายเหลืองเขาก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่เลย
สายเหลืองเนาะหลายคนชอบนะครับก็มาได้เลย
อ่า นี่ครับผม อ่า
ไม่ว่าเป็นในโซน 12 18 เฟกโวลต์60โวลต์ก็มีนะครับ ชุดให้โจแผ่นเลยชุดเต็มเลย
นี่ครับผม
ชุดบล็อกชุดไขควง multi-tool นะครับผม
อ่า
ชุด999ก็มีนะครับนี่ชุด 999 ชุด
ครับผม
891ก็มีนะครับผม
ผม
ลามมาถึงในส่วนของเลยชักนี่มีเกือบทุกโมเดลเลยนะครับผม
เราเรียกว่าสต็อกจุกๆนะครับผม
จุกจุกครับผมจุกจุกครับจุกจุกจุกเลยนะครับผมกล้องเขาก็มีนะครับผมในส่วนของ
จุกๆเลยจุกๆไปเลย
T Stack Truck System เขาก็มีหมดเลยนะครับผม ของน่าจะมีอยากให้หลาย ๆ ท่านเข้ามาดู
ช่วงนี้เข้าธีมหน้าร้อนพอดีแล้วครับพี่
ร้อนนี่นะร้อนนี่เลย พัดลม
ครับผม
จริง ๆ แล้วพัดลมมาเข้ากับมีอยู่หลายแบรนด์เนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Milwaukee F12 F18 Makita เนาะที่เป็นในส่วนของ 12 โวลต์ 18 โวลต์มีหมดเลยนี่เป็นนี่เลย
ครับ
สายเหลืองนะครับผม
ฮอนฮอนอยู่อี
ราคาดีเลยนะโจ
อะไรครับพี่
2,116 บาท
โอ้
ที่อื่นนี่แบบได้ราคานี้นะครับที่อื่นได้ราคานี้ราคานี้ต้อง
ครับผม
iTOOLMart สาขาเชียงใหม่เท่านั้นนะครับ iTOolMart สาขาเชียงใหม่
ครับผม อันนี้นะครับนี่นะครับโอ้โหของแรนะครับผม
นี่แม็กลาเรน
สำหรับ สำหรับสายสะสมเนาะพี่
ครับผมแล้วก็นี่สต็อกแต่นี้ตอนนี้เหลือไปเยอะนะโจ
อ่า อ่า นี่นะครับ
สามใบสุดท้ายสำหรับ iTOOLMart สาขาเชียงใหม่นะครับผม
เออ โหคือคำว่า limited edition
แม็กลาเรนฟอร์มูล่าวันเนาะ
อ่า แสดงว่าต้องมีแล้วครับพี่
ต้องมี นะครับผม เดี๋ยวเขามาเดินในห้องนี้ต่อนะครับผม
อ่า
มาทางซ้ายเนี่ยโจคลิกนะครับผมมาอุปกรณ์
นี่
ช่วยแก้ไขปัญหานะในส่วนการเข้ามุมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมีหมดเลยเข้ามุมจอบานพับต่างๆให้โจ
ครับผม
เดี๋ยวเข้ามาพอได้เลยนี่ โดดโอ้
อ๋อ
นะครับผม
ของ สต็อกจุกๆนะครับผม
มีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนข้องงอ60เนาะเอ้ยข้องงอ90นะครับผมตัว ล่างเลื่อยนะครับมีเหมือนกันนะครับผมหวีก็มีโจนี่หวี
อ่า
นี่สกรูมีกับทุกไซส์เลยโจไม่ว่าเป็นภายในภายนอกนะครับผม
ครับผม สำหรับ
มีหมดเลย
งาน DIY เนาะหรือว่าช่างไม้เนาะพี่
ครับผมนี่ไอ้โจตั้งหลายไอ้โจนี่
ไปทางไหนแล้วครับ
ถ้าเป็นดินสอก็ต้องยกคือแบรนด์นี้เลยนี่ของดีจากเยอรมันแต่สาขายกของดีจากเยอรมันมาไว้ที่เจียงใหม่นะครับหาโลงเพนะครับผมมาเลยเลย
อ่า โห บินข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ
แม่ยกมาไว้ที่นี่เลยคือไอชาวเชียงใหม่ทุกคนได้เข้ามาลองใจนะครับผมนี่ ดินสอนะครับไม่ว่าเป็นอิงเนาะ ไส้ 0.9 0.8 มีหมดเลย 0.9 2.8 สมานะครับผมมีหมดเลยเนี่ยเป็นมึนซึมไส้ดินสอต่างๆนะครับผมนี่มีของจุกๆเลย
นี่นะครับ
นี่อันนี้ก็เป็นสำหรับพี่ก้าได้เนาะ
สามารถ เลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้สีอะไรอย่างครับผม
แต่ละอันมันก็มีประเภทแตกต่างกันไปนะครับแม่โจ
ครับผมนี่ครับผม
นี่เลย อยากให้หลายคนได้เข้ามาลอง นี่เลย ต่อไปสำหรับเครื่องพิมพ์นะครับเขาก็มีไดโม่เนาะ
อ่า
มีตั้งแต่แบบดิจิตอลนะครับผมเชื่อมกับคอมก็มีนะครับผม
ครับผม
แบบปริ้นไซส์ต่างๆมีแบบจุกๆเลยไอ้โจ
พิลาเบลนะครับผม
ครับผม
มีตลับพร้อมนะครับพร้อมจำหน่ายครับผม
นี่มาถึงแบรนด์ Festool นะครับผมจริงๆแล้ว
เฟสทู
Festool เขามีที่ลองใช้ในเวิร์กช็อปนะมีหลายโมเดลเลย DF 500 DF 700 TS 55 TS 75มีหมดเลยนะครับผมวันนี้ก็มีกล่องนะครับ
ครับ
จุกๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่เซต
โอ้
TDC TPC 18ก็มีนะครับผม ชุดดาวน์เตอร์เขาก็มีนะครับผม บอกว่ามาได้กับโต๊ะนี้ไอ้โจ
นี่
ของดีเลยนะครับผมรอคือไอมาเป็นเจ้าของอยู่นะครับผมเซตนี้เนาะ อยู่ใน100,000 บาท 150,000 บาทนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เอ๊ะ
ชุดใหญ่แล้วเนาะชุดนี้นะพี่
นี่ไอ้โจนี่ก็มีนะนี่โต๊ะเพื่อวงเดือนนะครับตัวนี้ก็มีอันนี้ของดีเลยไปดูในรีวิวของช่อง iToolMart ได้นะครับผมใน YouTube ตัวนี้แบต18 2ก้อนนะครับราคาดี 100,000 บาทถ้วนนะครับผมรอให้มาจะจองอยู่ TS55F ก็มีนะครับผม TS55F ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ไอ้โจก็คือ Festool ลด 5% TS55 นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ TS55 เส้นนี้ มีโปรแยกก็คือถ้าซื้อพร้อมชุดรางลดไปเลย 2,000 จาก 26,500 เหลือ 24,500 นะครับผมราคาดีสำหรับ
โอ้
ไอ คนเชียงใหม่สาขาเชียงใหม่แนะนำเลยเหลือ3ตัวสุดท้ายนะครับ3สุดท้ายแล้วขายดีขนาดเลยนะครับผม นี่โจโอนิชิดอกจากญี่ปุ่นแน่ดอกจากญี่ปุ่นนี่เลย
ครับผม บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเห็นแล้วครับผม
แมน ของดีจากญี่ปุ่นเนาะเพื่อคนไทยได้ใจนะครับเพื่อคนเจียงใหม่ได้ใจนะครับเจียงใหม่ทุกวันเจียงใหม่
ครับผม
สำหรับไอ้ท่านใดที่อยู่ภาคเหนือเนาะได้มา แวะมาแอลตามเจียงใหม่กันขอแนะนำคือเข้ามา แอลiTOOLMartสาขาเจียงใหม่สักหน่อยนะครับดอกมีหมดเลยนะครับผมไม่เป็นในส่วนของนี่เจาะคอนกรีตนี่เจาะคอนกรีตสีฟ้านะครับใช้กับ
นะครับผม
Impact ได้เลย แล้วก็เจาะกระเบื้อง สีดำแบบนี้นะครับผมเจาะกระเบื้องลงปูนได้เลยนะครับของดีนะครับผมนี่ ดอกตาเกียวนะครับใช้กับ Impact นะครับผม
โอ้
ชุดดอกจอไม้หลายๆแบบหลายๆโมเดลเนาะ ดอกอูเกอร์อย่างมีนะครับผม ให้ลองพอ นี่ใบเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับผมตัดไม้ตัดเหล็กนะครับผม มีครบเลยนะครับผมแบบนี้เลย
โอ้เพียบเลยนะครับผม
เพียบเลยนี่ไอโจเอลเมอร์ของดีจากอเมริกาเนาะ
มาไกลเห็นแล้วครับผม
มาไกลโอ้ ร้านนี้มีแค่ของดีร้านโจ
แต่เรา
มาไกล
คัดสรรมาอย่างดีแล้วครับ
แมนทั้งหมดก็จะเป็นกาวนะโจกาวสำหรับภายนอกภายใน แยกกัน แต่ละประเภทเลยด้านล่างลงมาเป็นสีโป๊ไหมโจ
ครับผม
นี่เลย นี่ ของดีตึงภายในภายนอกนะครับมีสีไอ้ท่านไหนใครได้สีจะอะไรกันเลือกใช้ตามนี้เลยนะครับผม
อันนี้ก็สำหรับช่างเฟอร์เนาะ
แม่นครับผมสีโป๊ไม้นะครับเล็กๆน้อยๆนี่
ครับผม
ของดีอย่างนี้ไอ้ช่างเฟอร์นี่ของมาถึงสำหรับไอ้ที่อยู่เจียงใหม่นะมันต้องไปซ่อซื้อไหนไก่แค่มาร้าน iTOOLMart ได้นะครับผม
ครับผม
ต่อไปโจ
เอาไปทางใดต่อครับไอ้นี่ครับ
นี่เลยโจ นี่เลยค้อน นะครับจากฮาวเดอร์นะครับผมค้อนอเนกประสงค์จากฮาวเดอร์นะครับไม่เป็นงานไม้งานเฟอร์งานรถยนต์นะครับผมงานเข้าพื้นต่างๆนะครับผมของดีมาแล้ว
ครับผม
ต่อมาสตาร์วิล่าแบบนี้เลยแบบนี้ของโคตรดีครับผมนี่เลยมาตอนนี้มาหลายโมเดลไทย870 80 90มาหมดเลยนะครับอุปกรณ์ เล็กๆแบบนี้นี่ซื้อห้อยกระเป๋าสักอันนะครับ เอาไว้วัดต่างๆ
ได้ยินมาว่าราคาเท่าไหร่99 บาทไม่ใช่ครับแม่นหรอครับโอ้โห
99 บาทไอ้โจ ราคาดีขนาดเลย 99 บาท
ของราคาดีโอ้โห
แม่นของดีแบบนี้
ของนี้ ทุกช่างต้องมีติดตัวครับผมบอกว่าจะช่างอย่างก็ต้องมีอยู่แล้วระดับน้ำ
แม่น อันนี้กับบัตรเจราคาแพง500กว่าบาทเองนะครับผม500 บาทถ้วนเองนะโจ
ครับ
สำหรับตัวเริ่มต้นนะครับผมราคากำลังดีเลย
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ของดีมีรับประกันนะครับผม
ครับ
นี่ของดีจากเยอรมันเลย
เอามาทางใดต่อครับอันนี้ครับ
ไปโซนสุดท้ายนะครับผมนี่เลยพูม่าน้ำเงินแบบนี้เลยโจเขามีครบเกือบทุกโมเดลเลยไอ้โจ
ครับผม
ว่าเขามาเริ่มในโซนปั๊มลมนะปั๊มลมเปิ้ลจะดังนะครับพูม่าเนาะ มีโรตารี่นะครับ oil free เขาก็มีนี่มีทั้งสองโรตารี่เขาก็มีทั้งโมเดล
ครับ
XM และ CX เนาะมีหมดเลยนะครับผม ในส่วนของ oil free นะครับมีทั้งโมเดล H และโมเดล Ford นะครับผม
ครับผม
ตัวเล็กยันตัวใหญ่ไปเลยนะครับผม เนี่ย น้ำมันก็มีนะครับผม
น้ำมันก็มีนะครับผม
นี่อยากให้โจได้แพนดู
ดูนะครับ
นี่
อะไรมาตั้งแต่นี้ครับ
ปั๊มลมสายพานจุกๆครับผม
บอกเลยว่า
มาเกือบทุกไซส์เลยโจ
โอ้โห
อยากให้หลายท่านเข้ามาแอลสาขาเชียงใหม่เนาะมาเดินดูมาเดินอู้อย่างต่างๆก็ได้นะครับผมของดีแบบนี้นะครับผมรอให้ไอ้มาเป็นเจ้าของอยู่
แม่นครับผม บอกเลยใจกันจุกๆไปเลย
จุกๆไปเลยนะครับ
ถังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โอ้มันต้องเสียเวลาปั๊มหลายรอบนะครับผม ปั๊มทีเดียวใจยาวๆครับผม
นี่แล้วเราก็มาในส่วนของ
น่ากลับมา
power tool นะครับผม power tool ก็มีตั้งแต่เครื่องมือที่เป็นสายเครื่องมือที่เป็นแบตมีหมดเลยไอ้โจ
ครับผม
นี่เลยของดีๆอุปกรณ์เติมลมเล็กๆน้อยๆเนาะอุปกรณ์เติมลมของเราก็มีนะครับหัวเติมลมนะครับหัวเป่าลมมีแบบจุกๆเลยโจ
ครับผม ครับผมมีเกจวัดตัวนะครับผม ของดีคุณภาพครับผม นี่ครับ อันนี้ใจลมเนาะไอเน็ตครับผม
ใช้ลมครับผมเป็นเจีย ลมนะครับผมบล็อกลมก็มีบล็อกลมแบบ
ครับผมบล็อกลม
ข้อจะมีนะครับผมนี่แหละโจ
ครับผม
power tool นะครับผมในส่วนของพูม่าอยากง่ายๆหลายๆคนได้ลองเปิดใจกันเนาะมีของดีนะครับราคาแจ่มนะครับผมราคาดีขนาดเลยนะครับผม
ครับผม
ไม่ว่าเป็นในส่วนของวงเดือนนะครับผม สว่านเนาะหินเจนี่ขายดีขนาดนะครับถูกใจให้สาย
ครับผม
DIY นะครับผม จะได้ก็ขอฝากไว้ตัวนะครับสำหรับแบรนด์พูม่าเนาะ
นี่นะครับผม
อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอุปกรณ์ลมมันก็มีนะครับไอ้โจในส่วนของ
ครับ
กาพ่นสีนะครับผมแม็กลมนะครับผมกาพ่นสีแม็กลม
ไปทางใดต่อครับไอ้นี่ครับผม
จริงๆแล้วเขามีเวิร์กช็อปเห็นไหมครับผมอยู่ตรงไหนนี่เลยเดี๋ยวเขาพาไป
ครับผม เดี๋ยวเราไปดูเวิร์กช็อปกันนะครับผม
เดี๋ยวเขาก็ไปพอแห่งวันดีกว่า
อ่า
วันนี้กับประมาณนี้ดีกว่านะครับผมสำหรับ iTOOLMART สาขาเชียงใหม่เนาะจะได้กับฝากอยากให้ไอ้นะครับผมได้เข้ามาลองแอลกันนะครับผม สำหรับ iTOOLMART สาขาเชียงใหม่เนาะ มีเครื่องไม้เครื่องมือหลายหลายประเทศหลายแบรนด์เลยนะครับผม มีเกือบทุกโมเดลนะครับสว่าน 12 สว่าน 18 นะครับผมสว่านสายมีหมดเลยนะครับผมโปรโมชั่นสำหรับเชียงใหม่ก็มีนะครับผมเป็นสินค้าล้างสต็อกนะครับผมจะได้กับฝากไว้ตัวสำหรับ iTOOLMART สาขาเชียงใหม่นะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมก็ยังมีในส่วนของโนกี้นะครับผมจะเซตแบบนี้เลย
นี่ครับผม
จะเซตแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลย
ครับ
บอชนะครับลด 5% นะครับ Festool 5% Knipex 3% นะครับเฉพาะหน้าร้านเราจะได้กันยังไงหลายท่านเข้ามาแอลสาขา iTOOLMART สาขาเชียงใหม่กันนะครับผมสำหรับวันนี้ ประมาณนี้ก่อน